สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งอาการนะครับสำหรับ ที่เราเจอปัญหาก็จะเป็นในรุ่น Ranger T6 นะครับ ก็วันนี้ที่ตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือมีอาการเกียร์นะครับเวลาเราขับรถ ออกตัวก็คือปัญหาก็คือว่า เกียร์1เกียร์2เกียร์3ทำงานปกติ พอหลังจากเปลี่ยนเกียร์เกียร์4เกียร์5เกียร์6ไม่มีการเข้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสิ่งที่มันเกิดปัญหาเป็นที่อะไรนะครับ ในรุ่นของ Ranger 2.2 ตัว T6 นะครับเป็นในเรื่องของเกียร์ 4 5 6 ไม่ทำงานอ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับผม สำหรับรุ่น Ranger 2.2 นี่นะครับ Ford Ranger พามาดู นะครับ เกียร์ 6R80 เราก็กำลังถอดนะครับ ชุดปั๊มออกมาแล้ว ชุดของ Ball Body เนาะออกมาแล้ว ก็จะติดชุดหม้อนะครับไม่ออกนะครับชุดหม้อดึงยังไงก็ไม่ออก น่าจะมีการเฟืองมันขัดนะในนี้ ดึงไม่ออกลองดูดิ ดึงยังไงก็ไม่ออก นะครับเดี๋ยวผ่าเช็คดูเลย ว่ามีอะไรเสียหายนะครับ นี่
จากปั้มปรับจากปั้มลงได้ไหม
สำหรับรุ่น Ranger 2.2 6R80
จับตูดขึ้น
นะครับตัวนี้ นี่ครับเราได้ทำการยกออกมาแล้ว อ่ะนี่ครับผมสปริง ท่านี้เนาะเราถอด เฟืองไม่ออก นี่เดี๋ยวลองดันดู นี่ออกมาแล้ว
เนี่ยทีนี้คลิปหม้อนั้นไงเนี่ย
มาดูดิ ชุดไหนเสีย
อ๋อ นี่เดี๋ยว
ชุดด้านในเดี๋ยวถอดออกมาทีนึง นี่ครับ นี่ อ่ะมาดูครับ
อาการนี้มันรู้เลยอะ
ผ่าเกียร์ออกมาแล้วนะเฟืองรูด เฟืองไอชุดหม้อ
ได้แล้ว
แพลเนตตารี่ตัวนี้รูดนะครับนี่
หงายขึ้นมาดิ
อ๋อ
หงายขึ้นมาเลย
โอ้นี่กลม
รูดหมดเลย
อย่าชี้ดูหน่อย
อย่า
ตรงรูอ่ะ
เฟืองนี่ในรูนี่นะกลมหมดเลยนี่ กลม นี่ครับ ยกออกมา นี่ครับชุดเฟืองของใหม่ นี่ของที่เสียนะครับนี่ รูดกลมหมดเลย แต่ของใหม่นี่ยังไม่ได้แกะถุง ใหม่แท้ๆเลยนี่ ยังไม่ได้แกะถุงลองแกะด้วยเลย นี่แกะถุงออกมาเลยใหม่ๆ นี่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะประกอบแล้ว 6R80 นี่ครับเฟืองแพลเนตตารี่รูด นี่ครับอาการเกียร์4-5-6ไม่เข้านะครับ Ranger 2.2 เปลี่ยนชุดเฟืองแพลเนตตารี่ นี่ครับผ่าออกมาแล้ว นี่ครับกำลังเช็คอยู่นะครับนี่ ดูทุกชุดเลย
ล้างเป่าน้ำมันดูเลยหลุด
ล้างนะครับล้าง ฉีดล้าง นี่ครับ ชุดนี้ชุดในนี้ร่อนนะครับเดี๋ยวแกะดู หลังจากวันนี้เนาะเราได้ทำการโอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับเปลี่ยนชุด เฟืองที่รูด เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถ ไปทดสอบวิ่งกันนะครับว่า มีอาการ หายปกติหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน เนาะ วันนี้ก็ นำรถไป test นะครับ สิ่งที่เกิดอาการเฟืองรูด ชุด planetary นะครับที่รูด เราก็ได้ overhaul เปลี่ยนชุด อาการที่เสียหายนะครับ นี่หลังจากเราเปลี่ยนเสร็จเราก็ได้ทำการนำรถไปทดสอบวิ่งนะครับ นี่ครับ ไปดูกันนี่ครับ นี่ครับผม การเปลี่ยน ดูรอบนะครับ นี่ครับเปลี่ยนเกียร์นิ่งนะครับ นี่ครับ การเปลี่ยนเกียร์การขับขี่ ครับผม ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเนี่ยจากที่เราลองออกตัว ได้ประมาณ 200-300 เมตร เราก็รู้แล้วนะครับว่า อาการที่เราเปลี่ยนซ่อม ก็ถือว่าปกติดีนะครับหายเป็นปกตินะครับ นี่ครับผม ท่านไหน สนใจ มีอาการกระตุกกระชากนะครับในเรื่องของเกียร์ 6R80 หรือการขับขี่ที่ มีอาการรถไม่วิ่ง อาการเกียร์ไม่เปลี่ยนหรือ ไม่เข้าหรือไม่ทำงานระบบต่างๆอื่นๆก็ลองเรียนเชิญ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับผมก็ ยินดีดูแลแก้ไขให้นะครับจากอู่ JC Modify Service นะครับเกียร์ก็เปลี่ยนนิ่งนะครับเกียร์4แล้วนะครับ นี่ครับเกียร์5แล้วครับผม เล่นเป็นแมนนวลนะครับ นี่ครับผม วิ่งสมบูรณ์ ครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับจากอู่ JC Modify Service นะครับ วันนี้ก็นำรถมาทดสอบวิ่ง อาจจะต้องขอลำลาเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปต่อๆก็จะมาพาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ